ขยันหารักษาดี มีเพื่อนแท้ใช้แต่พอเพียง ขยันในวันนี้จะเป็นเศรษฐีในวันหน้า ขี้เกียจในวันนี้จะเป็นขี้ข้าในวันหน้านะครับ ต้องขอ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเพื่อน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็จะพาท่านมาชมพื้นที่ในการ ปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่นะครับ นะก็ทดสอบทดลองไป ตามความรู้ความสามารถ สำเร็จไม่สำเร็จไม่เป็นไรนะครับถือว่า เรานั้นได้ ลงมือทำ หาประสบการณ์ด้วยตนเองนะครับ ทุกคนน่าจะทำได้นะครับไม่ยากถ้าทำ ถ้า ไม่ทำ ก็เท่ากับ ทำไม่เป็นและประสบการณ์หรือปัญญานั้นจะไม่เกิดนะครับ การทำงานก็คือการ กำจัดขัดเกลาความขี้เกียจนะครับ ก็คือเราเพิ่ม เราเพิ่มความขยัน ให้กับตนเอง ชำระออกซึ่งความขี้เกียจ ไม่ให้มีความขี้เกียจอยู่ในจิตใจทำอะไรก็ได้ครับที่ ทำให้เรามีอยู่มีกินพออยู่พอกินพอขาย นะครับพอจะได้ มีทุนมีรอนมาใช้ ในการ ให้ลูกให้หลานได้ใช้ศึกษาเราเรียนเพียรเขียนอ่านนะครับ นะได้ซื้อได้จ่ายก็เกิดจากความขยันนี่แหละ ขยันหาขยันเก็บขยันทำนะครับขยันคิดขยันอ่าน ขยันค้นคว้า นะเพื่อที่จะหาทางในการพ้นจากความทุกข์นะครับ ไม่มี สิ่งใดเลยที่จะ ทำให้เราพ้นทุกข์ได้ นอกจากความขยันหมั่นเพียรนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ยังทรงยกย่องว่าความเพียรนั่นแล เป็นเครื่องเผาผลาญความขี้เกียจเผาผลาญ สิ่งที่ไม่ดีไม่งามก็คือเผาผลาญบาปนั่นเอง